ไม่มีอะไรดลบันดาลได้ น้ำศักดิ์สิทธิ์ ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ศักดิ์สิทธิ์ภูเขาศักดิ์สิทธิ์รุกขเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์กองไฟศักดิ์สิทธิ์ไม่มี นะ สัตว์โลกเป็นไปตามกรรมถ้ามีจริงผู้เจ้าพูดผิด และผู้เจ้าพูดผิดไม่ได้ นะ ผู้เจ้าเราจะพูดผิดเหรอลืมไว้เลยว่าโอ้สัตว์โลกยังเป็นไปตามพระภูมิพระพรหม นะ นั้นสิ่งเหล่านี้ไม่ส่งผลอะไรกับพวกเรา นะ พวกเราต้องยืนยันในคำสอนของศาสดาในเมื่อเรามีศาสดาเป็นสรณะ โยมต้องมั่นคงต้องเชื่อวัดไปเลยว่าไม่เป็นอะไร ใช่ไหม แต่โยมดูว่าส่วนใหญ่ทั่วประเทศเลย หลายวัดมากในวัดของเรามีเทพนะสารพัดเทพเลย นะ แล้วก็กลัวด้วยนะไม่ไหว้แล้วกลัว เดี๋ยวมันจะมาหักคอเดี๋ยวมันจะส่งผลให้เราเป็นโน่นเป็นนี่ เราเข้าสู่มิจฉาทิฏฐิแบบที่หนึ่งคือคิดว่ากรรมเกิดจากผู้อื่นบันดาล จะมีใครคอยแช่งชักหักกระดูกเราให้มันตายมีเหตุอาเพศภัยให้เราเจ็บป่วยนั่นโน่นนี่ไม่มีพระศาสดาของเราปฏิเสธไม่จริง สัตว์ทั้งหลายเป็นไปตามกรรมไม่ได้เป็นไปตามพระภูมิเจ้าที่เทวดามารพรหมหรือใครๆดลบันดาลให้เป็นผิดเข้าใจผิดเธอกำลังเข้าใจผิดมิจฉาทิฏฐิคือเข้าใจผิดนั่นเอง